กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านและผู้ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับสำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในวันอาทิตย์ที่15สิงหาคม 2564 ซึ่งกระผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า พ่อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับกระผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับ2เรื่องที่จะมาแจ้งให้พ่อพี่น้องได้รับทราบถึงความคืบหน้าในการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ระลอกใหม่นะครับ โดยสำหรับเรื่องแรกนะครับพี่น้องครับก็จะเป็นความคืบหน้าในการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 3,000 บาทก่อนหน้านี้นะครับที่กับผมได้ลงคลิปแจ้งไปเพียงแค่2วันเท่านั้นนะครับกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการก็ได้ทำการปิดระบบในการลงทะเบียนเนื่องจากมีผู้ที่เดือดร้อนเข้ามาลงทะเบียนเป็นจำนวนมากกว่า 37,000 รายซึ่งเกินกำหนดในการช่วยเหลือไปกว่า 7,000 รายนะครับโดยล่าสุดนะครับทางกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการขอคัดกรองความซ้ำซ้อนจากรายชื่อผู้ที่ลงทะเบียนที่มีที่อยู่เลขที่บ้านเดียวกันเนื่องจากเงินอุดหนุนจำนวนนี้จะให้เป็นรายครัวเรือนนะครับครัวเรือนละ1สิทธิ์ซึ่งตอนนี้นะครับก็ตรวจพบแล้วว่ามีรายชื่อกว่า 2,000 รายที่ซ้ำซ้อนกันนะครับและหากมีการตรวจสอบแล้วเสร็จนะครับยังมีสิทธิ์คงเหลือทางกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับก็จะทำการเปิดลงทะเบียนใหม่อีกครั้งหนึ่งในโอกาสต่อไปนะครับ ลำดับต่อไปนะครับข่าวดีเรื่องที่2นะครับก็จะเป็นความคืบหน้าสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา33และ39นะครับที่ทางคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นะครับได้อนุมัติจ่ายเงินเยียวยาให้คนละ 5,000 บาทจำนวน29จังหวัดนะครับซึ่งล่าสุดนะครับรายงานจากสำนักงานประกันสังคมแจ้งว่าผู้ที่ลงทะเบียนประกันสังคมมาตรา39และมาตรา40ใน10จังหวัดแล้วนะครับจะเร่งทำการโอนเงินภายในวันที่20ถึง24สิงหาคม 2564และนอกจากนี้นะครับสำหรับ19จังหวัดที่ประกาศเพิ่มนะครับทางสำนักงานประกันสังคมก็จะเริ่มโอนเงินงวดแรกนะครับให้ในวันที่24สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ทั้งนี้นะครับนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านก็ได้เปิดเผยว่าสำนักงานประกันสังคมนะครับจะเร่งตรวจสอบการยืนยันตัวตนของผู้ที่ลงทะเบียนและจะเริ่มโอนเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนมาตรา39และมาตรา40ให้แล้วเสร็จภายในวันที่24สิงหาคม 2564เป็นต้นไปนะครับนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวนะครับ จังใดจังใดแล้วนะครับทางช่องของเฮาก็ขอแสดงความดีใจกับพ่อพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้รับเงินจากทางรัฐบาลถึงจำนวนเงินจะบ่มากนักนะครับแต่ก็สามารถต่อลมหายใจให้พ่อแม่พี่น้องในช่วงนี้ได้นะครับพ่อพี่น้องครับและสำหรับพ่อพี่น้องที่อยู่พื้นที่ต่างๆนะครับที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลก็อดทนรออีกจักหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางรัฐบาลกำลังเร่งหามาตรการดีๆออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่นะครับจังใดจังใดทางช่องของเฮานะครับก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้พ่อพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับและสำหรับพ่อพี่น้องที่ได้เข้ามารับชมข่าวสารนี้แล้วนะครับหากมีประโยชน์จังใดก็ขอให้พ่อพี่น้องนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับและอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อทางช่องของเฮานะครับได้มีข่าวสารการแจกเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลกับผมนะครับก็จะรีบนำข่าวสารดีๆแบบนี้มาอัปเดตให้พ่อพี่น้องได้รับฟังโดยทันทีนะครับครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่จะมาแจ้งเตือนในสำหรับมื้อนี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ